Calcium Score เนี่ยก็จะเป็นการทดสอบเกี่ยวกับหัวใจนะครับ เพียงแค่มานอนในเครื่อง ซี ที ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ ให้เครื่องได้ถ่ายภาพเอ็กซเรย์ดูหินปูนในหลอดเลือดหัวใจ โดยปกติแล้วหัวใจของคนเราไม่ควรจะมีหินปูนเกาะอยู่ครับ เมื่อมีหินปูนเกาะอยู่เนี่ยแปลว่าหลอดเลือดหัวใจเส้นนั้นเนี่ยเคยมีไขมันสะสมต่อเนื่องทำให้ในระยะสุดท้ายเนี่ยมีหินปูนมาเกาะอยู่ที่บริเวณหลอดเลือดหัวใจอันนั้น คนไข้ที่มีข้อบ่งชี้ในการทำ ซี ที Calcium Score ก็คือคนไข้ที่มีความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ อัมพฤกษ์อัมพาต และโรคต่างๆที่เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดในระดับปานกลาง ซึ่งคุณหมอเจ้าของไข้เนี่ยก็จะเป็นผู้ประเมินสำหรับคนไข้กลุ่มที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะฮะ การตรวจ ซี ที Calcium Score เนี่ยก็เป็นการสกรีนอย่างหนึ่งได้ที่จะใช้ในการทำนายความเสี่ยงในการที่จะเกิดโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน หรือว่าโรคหลอดเลือดสมองในอนาคตได้นะครับ Calcium Score เนี่ยหากทำแล้วพบว่ามีความผิดปกตินะครับก็จำเป็นที่จะต้องรับการรักษานะฮะในแง่ของการปรับยาพฤติกรรม ต้องย้ำว่าในคนไข้กลุ่มนี้ถ้าไม่มีอาการไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำบอลลูนนะทำเพียงแค่ปรับยาอาหารพฤติกรรมแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว เพราะหัวใจต้องไปต่อ อย่าลืมดูแลหัวใจของคุณและคนที่คุณรักนะครับ